Edicom Podcast Podcast เพื่อการศึกษาและเทคโนโลยี
สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องของ การใช้งานตัว NeoPixel นะครับ การใช้งานตัว NeoPixel เนี่ยนะครับเป็น ตัว LED นะครับที่เปลี่ยนสีได้ นะซึ่ง ในตัวบอร์ดจะตั้งอยู่ที่บริเวณนี้ นะครับที่บริเวณตรงนี้ นะสามตัวนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น ตัว NeoPixel เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติของการแสดงผลที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับปัจจุบัน มีคนเอามาประยุกต์ใช้กับ การแสดงผลค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าสามารถเปลี่ยนสีได้ อย่างหลากหลายเลยทีเดียว นะครับ ตัว LED 1 หลอดของเขาเนี่ยเขาจะ ผสมสีนะครับ จากค่าสี RGB นะครับแล้วก็ผสม เป็นหลากหลายสีเลยทีเดียว นะครับซึ่ง ตัว NeoPixel ตัวนี้เนี่ย ถ้าใครเคยลองเล่นแล้ว นะครับจะ พบว่า บางยี่ห้อก็จะ มี การแสดงสีที่ไม่เหมือนกันนะครับในโค้ดใส่โค้ดสีเดียวกันเนี่ยแต่การแสดงสีที่อาจจะไม่เหมือนกัน นะครับเพราะว่าตัวค่า RGB เนี่ย วางผิดเพี้ยนจากกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดู ตัวคำสั่ง ของ NeoPixel กันบ้างนะครับ ผม ได้เตรียมตัว คำสั่ง NeoPixel เนี่ยไว้ยาวเลยนะครับเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าตัว NeoPixel เนี่ยใช้ทำอะไรกันบ้างนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูในโค้ด ดูในโค้ดกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับตัว NeoPixel เนี่ยเราจะต้อง กำหนด นะ กำหนดว่าใช้ พอร์ตที่เท่าไหร่นะครับในที่นี้เป็น pin 12 นะครับ pin 12 pin 12 หมายความว่าใช้ พอร์ตที่ติดตั้งมาอยู่ ในบอร์ดเลยนะครับ จากนั้น ช่องถัดไปจะบอกว่า เจ้า NeoPixel เนี่ยมี กี่หลอดนะครับในนี้มี3หลอด นะครับ ตัวถัดมานะครับบอกว่า เราเซต ค่าแสงเนี่ย จ้ามากน้อยขนาดไหน นะครับถ้าต้องการให้ค่าแสงสว่างมากๆก็ใส่สูงสุดเลยครับ255นะแต่ถ้าค่าแสงน้อยๆนะครับก็ใส่ต่ำๆได้นะครับ จากนั้น clear นะครับ clear ก็คือล้างตัว NeoPixel ไปเลยนะครับ คำสั่งถัดมานะครับเป็นการสั่งให้ ตัว NeoPixel เนี่ย เขา แสดงผล ทุกหลอดนะครับสมมุติว่าตรงนี้เนี่ยเราใส่ไว้ 20 หลอด นะครับเราต่อ NeoPixel ไป 20 หลอดในพอร์ต ในพินที่ 12 นะครับนั่นหมายความว่าทั้ง 20 หลอดเนี่ยจะแสดงสีขาว ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ delay 1 วินาทีหมายความว่าแสดงทิ้งไว้ 1 วินาที แล้วก็เคลียร์ทิ้งไป นะครับถามว่าทำไมเราต้องเคลียร์ทิ้งไปด้วยเพื่อที่จะได้เห็นว่าคำสั่งแต่ละคำสั่งเนี่ยมันมีเวลาในการทำงานนานขนาดไหนนะครับแล้วก็เจ้าตัว NeoPixel เนี่ย เขาแสดงผลเป็นอย่างไรนะครับจะได้เห็นผลกันชัดๆเลยนะครับ คำสั่งถัดมา ผมให้แสดงผลในพิกเซลที่0นะครับเป็นสี แดงสีส้มนะครับเป็นสีส้ม แล้วก็ค้างไว้1วินาทีเช่นเดียวกันนะครับ ถัดไปนะครับผม ให้ สลับสี นะครับสลับสีไล่สีนะครับสลับหลอดสิต้องบอกว่าติดสลับหลอดวิ่งอ่ะเหมือนกับไฟวิ่งอะครับ นะ โดยใช้เวลาค้างอยู่ที่ เศษ1ส่วน10วินาที นะครับ จากนั้น ผม ใส่คำสั่ง rainbow begin นะครับก็คือเหมือนกับประกาศว่า หลังจากนี้นะครับจะใช้เป็นคำสั่ง rainbow นะครับแล้วก็เราก็สั่งตัว rainbow time นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่า rainbow time มันแสดงผลเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับเป็น rainbow cycle time นะครับ ลองดูว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรโอเค ตอนนี้ผม สั่ง run นะครับ ไปที่ ตัวบอร์ดนะครับ ตอนนี้เขา encode นะครับ encode ตอนนี้ผมขออนุญาตปิด แสงนะครับจะได้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ โอเคเริ่มแล้วนะครับ และรอบแรกเราดูกันไปก่อนนะครับ ว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูทีละบรรทัดเลยนะครับ นี่คือยังไม่หมดรอบเลยนะครับ ตรงนี้มันจะค้างอยู่ที่คำสั่งนี้นะครับคำสั่งนี้ นะตอนนี้หมดละอ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มใหม่นะครับผมจะเริ่มใหม่ เราจะไปดูกันทีละบรรทัดนะครับ ไล่มาที่ นะพอผมกด start ปุ๊บดูตามตัวชี้ของผมนะ กดปั๊บนะครับตัวนี้มาตรงนี้แล้วนะครับไปที่สีส้มนะครับไปที่ตัวไฟวิ่งนะครับแล้วก็เป็น rainbow ละนะครับตอนนี้เป็น rainbow ละ ตัว rainbow time นะครับตรงนี้เป็น rainbow cycle นะครับ ตัว rainbow time จะสังเกตว่า เขาจะเป็นไฟวิ่งไล่สี นะครับไล่สีแต่ทุกดวงจะมีค่าสีเท่ากัน นะครับแต่ตัว rainbow cycle นะครับทั้ง3สีเนี่ยจะสีไม่เหมือนกันนะครับแต่ไล่สีไปเรื่อยๆเหมือนกัน นะแต่ว่าสีแต่ละตัวเนี่ยมันจะไล่เรียงกันไปประมาณนั้น นะครับ โอเคนะครับนี่คือ การสั่งตัว NeoPixel นะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ไปผมขอตั้งข้อสังเกตไว้นิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าที่ผมใช้ ตัว NeoPixel มาค่อนข้าง หลายกิจกรรมนะครับเยอะพอสมควรเนี่ย พบว่า ถ้าตัว NeoPixel เนี่ย ไปใส่ไว้ในลูป นะใส่ไว้ในลูป แล้วให้มันวนทำซ้ำ ถี่มากๆนะในช่วงเวลาที่ติดกันเยอะๆนะครับอย่างเช่น ผมสั่งเคลียร์ นะเคลียร์แล้วก็แสดงผลเคลียร์แล้วก็แสดงผลเร็วๆเนี่ยนะครับ พบว่าไอ้เจ้า NeoPixel เนี่ยจะ error ง่าย นะครับคือแสดงผลสีผิดเพี้ยนเลยบางทีเราสั่งเคลียร์อ้าวไฟติดค้างสะดวงหนึ่งซะอย่างนั้น นะครับประมาณนี้นี่คือข้อสังเกต นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานจริงเนี่ย อาจจะต้องระวังในเรื่องของ ช่วงเวลาหรือห้วงเวลาในการสั่งให้แสดงผลสั่งให้เคลียร์อะไรประมาณนี้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้คงต้องไปทดลองนะ แล้วก็คงต้อง ไประวังในหลายๆกรณี นะครับลองหลายๆเคสนะครับถ้าใครจะใช้ตัวนี้จริงนะครับลองหลายๆเคส นะครับ โอเคนะครับในคลิปนี้นะในกลุ่มคำสั่งของ NeoPixel ก็คงมีประมาณนี้ตัว NeoPixel เหมาะสำหรับการแสดงผลเนาะสวยงาม นะครับแล้วก็ เอาไปทำกิจกรรม ได้หลายกิจกรรมเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าเราสั่งให้เขาวิ่งทีละจุดนะไฟทีละจุดอะไรประมาณนี้ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เราจะมาลองใช้งานดูเนาะ ว่า ใน NeoPixel เนี่ยจะประยุกต์ใช้ อะไรเป็นอะไรยังไงได้บ้างนะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ ในเรื่องของ ตัวอย่างของโปรแกรมนะครับ ตัวอย่างของโปรเจกต์ นะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราจะไปดูที่ตัวลำโพงของ ตัวบอร์ด IPST-WiFi กันบ้างครับ
ติดตาม ITCOM Podcast ได้ที่ Podbean และ YouTube